One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ มื้อนี้คลิปนี้อาจจะเอา คือว่าปากมาเนี่ย
สวัสดี
กินโอวัลตินสวัสดีนะคะ
<laughs>
วันนี้นะคะเราก็
มื้อนี้นะคะ อยากขอก่อนอื่นต้องขอโทษพี่น้องก่อนกล้องอาจจะบ่ชัดนะคะมื้อนี้ใช้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งถ่ายนะคะเพราะว่าอีกเครื่องหนึ่งแบตจะหมดเนาะ
บ๊ายบาย
จังไหนกะ อย่าว่ากันเนาะมื้อนี้ค่ะคลิปนี้เขาจะมา สูบน้ำมันมาเขาเอิ้นนะ เขาเอิ้นหยังอะลุง ฮะ สูบน้ำมันมา สูบน้ำนะคะ หาปลานะคะสระนี่นะคะ สูบจากสระนี่ไปลงสระนั่นแล้วมองนี้เขาก็จะเป็นหาปลาที่เหลือลงสระนะคะ ลงอีกสระหนึ่งทั้งพูนนะคะ อันนี้คือสูบมาแล้วกันเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวรอน้ำบกเขาจะไปลง
ตอนเนี้ย
มีปลา
หาแถมมีปลาไหลออกมาก็สิติดอยู่นี่แม่นบ่ฉันเสร็จก็ต้องไหลลงไป อันนี้เครื่องสูบนะคะแม่นบ่ครับน้องเนาะ แซ่บปะ ค่ะ <laughs> โอเคจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเขาไปหาเดี๋ยวไปเอามาถ่าเบิ่งตอนที่หาปลาแล้วกันนะคะ ตอนที่สูบน้ำออกเบิดแล้วเนาะเดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะมั่ว
เขาจะไปเบิ่งว่าน้ำบกไป บรรยากาศเป็นฝนตกครับ มื้อตอนนี้คือ ลุงถือกล้องนะคะ เพราะว่าอากาศกวยหลานอยู่กวยหลานเอาหลานนอน
ปลามันลอยอยู่ปลามันลอยอยู่
น้ำบกไป น้ำบกแล้วมันปะ
เราบอกแล้ว
อ้าว บกแล้วนะคะ เตรียมตัวจับปลาได้ อุ้ยปลาอุ้ยตัวนั้นใหญ่มากอ้า ใหญ่มาก ใหญ่มาก
น้องหลับเลย น้องหลับ
บ่ทันได้หลับ กำลังจะหลับ เดี๋ยวต้องให้เนี่ยมัน ป่วยต่ออุ้ย ปลานะคะ เดี๋ยวน้ำอีกจักหน่อยก็นะคะเขาจังค่อย มาจับเพราะว่าตอนนี้คือ มันก็ยังมีน้ำอยู่มันก็สิบืนได้อยู่เขาต้องเอาเป็นขี้ตมอีหลีเขาจังค่อยจับได้ อ๋อ นะคะน้ำบกแล้ว
มาไปลง
อันนี้คือเขาสูบ เขาก็ปล่อยน้ำลงสระเขานี่แหละค่ะเขาก็ มันก็จะเป็นการเก็บน้ำไปได้อีกแบบหนึ่งนะคะ เนาะ อีกจักหน่อยนะเดี๋ยวเขามา ลงสระ มาจกขี้ตม เขามาจกขี้ตมจักหน่อยนะจ๊ะ
เริ่มแล้วนะคะ พี่น้องนี่ค่ะ มาเอาบุญค่ะ
แบกทั้งสี่บ่พ่อ
จะยงทั้งเขา
แบกให้มันไหลลงมาพี่บ่
ทีลงไปเวลาถือเอาทรงขึ้นสูง
เอามือเปียนี่มันน่ะ
เนี่ยสมาชิกเขาอ่ะ หลายคนมันนี่ได้หลายโพดปลานะเพื่อนน่ะ โอ้ย หลายอยู่ตัวละแม่
นี่
แต่น้องโชว์เบิ้ง
จับได้แล้ว แต่น้อยจับตัวนั้นก่อน
เบิ่งเดี๋ยวเอาลงก่อนน้ำลงก่อนเบิ่ง
เอาลูกเรียกปลาตัวนี้หน่อย
เออเดี๋ยว ผู้ใดเอาหลานมาเนี่ย
มันหลับแล้ว
ได้แล้วได้อีกแล้ว
คือมาบ่เป็นหยังดอก
นี่เอาไซนั่นไซนั่น
ทิ้งงานมาเนี่ย
จับกัด อย่าไปลุยนะ ปลา
ตรงนี้มันจะมีไฟเยอะกัน เอาไปเที่ยวกันเนี่ย ที่บ่บินน่ะ
หาบ่เห็นปลา
ทิ้งงานมาเนี่ย
เดี๋ยวเคลียร์ให้อยู่ อาคิดเคลียร์กี่ดินเอา
อันนี้
ก็จะเป็นแบบว่า เอาปลานะพี่น้องเนาะไม่นี่เนาะแบบว่าอาจจะบ่ได้เอียงมากไม่แต่ว่าเขาก็ มวนๆนะคะ เอาแบบไปสูบน้ำออกแล้วเขาก็จะ หาป่านะคะเพราะน้ำมันแห้งเขาก็หาป่านะจ๊ะนั่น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 มังโน้คุณน่ะมันน่ะ ได้ปะน้องโน้ได้ปะ เอ้ยเก่งใส่ใส่โชว์แน่โชว์แน่
เฮ้ยเขานั่นละ
โอ้โหเนี้ย มันย้อนขีดตมเข่าวะเนาะ
กระโดดของมือ
เอากุ้งนะมันบ่
นี่มีปลาว่ะ
เอาไปเลย
ปลานิ้นนั่นน่ะลุง
มาเจอ
ใส่ปลาอีหยังอ่ะ
ไปนู่นนู่นนู่น
ปลานิล
ปลานิ้นคือกัน
ย่าไปเฮ็ดกินเลยเอาไปเลี้ยง
เหลือย่าที่เอาไปปล่อย
ย่าเอาไปปล่อยล่ะ
ไหมวะ
ได้กำลังที่ไปหา มาเบิ้งมาเบิ้ง ยายให้เพิ่นเบิ่งแน่
เพิ่นเบิ่งแน่
หนักคักเลย
เอาใส่เบิ้งใส่เบิ้ง เออ
นี่
ได้หลายอยู่เด้อค่ะพี่น้องปลานิ้นเนาะส่วนมากเป็นปลานิ้น
ปลานิ้นน้อยปลานิ้นน้อย
ปลานิ้นน้อยนะคะมื้อนี้ นี่แหละค่ะ
ปลาอ่อนคอมัน
บ่ลาบกับปิ้งบ่ปิ้งกับแกงมายังซั่นล่ะค่ะ
ผู้บอกว่าเป็นอย่างต้องใส่ถุงมือ
เป็นหยัง
ย่านกำถือมองถึงหัวมันน่ะ
ย่ามถึกเนียงมันแต่
ถึงหัวมันแหลมๆน่ะ
อ๋อปลานิ้น มองอันคีบมัน
มันถือกเจีย
ย่านมันใส่ถุงมันมาย่านถือคีบมัน
เออ
นี่
เอาไว้นี่เด้อ
คนงามของเขา <laughs> ไปอีหล่าลงไป
น้ำฟ้าแล้วสุจังไปล้างองค์มันมีน้ำ
เห็นบ่
เอาไม่เห็นปลาน้อยเบิ่งนี้นี่
เดี๋ยวกูจับได้แล้วตัวหนึ่งปัดนี้นะเด็กของสายโยมคือบ่เอา
เอาเกี่ยวกับกูมาใส่ปลาแม่
อุ้ย
มาใส่น่ะล่ะมันตันทางน้ำมันหยังเนี่ย น้ำไหล
ตกไป เหี้ยอะไร
กะได้อยู่เลยพี่น้องพี่อะ
โอ๊ยเอาถุงมือมาเก็บ
กะตามนี่นะคะโอเคเดี๋ยวเขาจะให้ เดี๋ยวไปพ้อกันเอาทั้งเทิงนะคะพี่น้องเขาเสียหลายปันใดเนาะโอเคนะคะ
ยายมึงก็ได้แน่นเลย
ย้อนมาแม่โอ้นี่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 
กำแน่นๆไปเลย
ว้าย
มันพอดีเลยเด้
เอาย้อนพี่แม่ใช่พี่
เอามาดูวิ่งอ่ะ
นี่อัน เอากระบอกโยนลงอันในอันถังขาว <laughs> โอเคค่ะพี่น้องอย่ามาเพิ่งกันตอนแล้วนะจ๊ะว่าจะได้หลายปันใดนี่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 พระเอกของเขาเนี่ย โอ้ปลานินมาเนี่ยใส่เบิ้งใกล้ๆดู
น้อยๆนี่เอาปะ
เออเอาลง โอเคโอเคโอเคอย่าเจอกันนะจ๊ะตอนที่ถ่ายเสร็จนะไอตอนที่หาเสร็จว้ายดากห้องดากอันนั้นห้องดาก <laughs> อันนี้เขาแยกไปปล่อยป่ะพ่อ
ไปขังไว้สาก่อน
โอ้
บ่ทันได้ไง
ยันนั่นบ่ ยันยังเอาไปกิน
โอ้ให้มันใหญ่ซะก่อน
บ่ก็ บ่ได้ก็เอาไปต้ม
อ๋อแบ่งไว้อยู่
จะไป ในกระสังบ่
<laughs> อ๋ออ๋อ
พอกับลูกอ่ะ กลับมา
โอ้ยได้หอดกุ้ง
ทำมื้อนี้ไปเลี้ยงข้าวเดียวไงดิเนี่ย
โอ้เอาปลาข้อป่ะพ่อนั่นนะ
อันนั้นลูก
ปลาดุกเตี๋ย
ดุกบ่
ดุก
ว่ามันปลาคอ
ก็จะว่ามันคอได้น่ะเหลียวเบิ่ง
อันนี้ที่นี่ก่อน
กินหลายๆหรอก
คันแจ้ไปยังไม่ตายไปเนี่ย
อาลง ว่า
ปลาใหญ่จับมาเป็นจับเป็นตะปู
เอาละค่ะพี่น้องเขาเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะมานี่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  ก่อนเสียมลาผ้าจากกันค่ะนี่หาปลาเรียบร้อยแล้วก็ได้หลายพอประมาณอยู่นะคะ พี่น้องก็ได้แบบว่าพ่อได้กินอยู่นะคะ พอได้อยู่ได้กินเขาก็จะมาล่างตัวอยู่นี่แม่นบ่
เอา
ระวังเหยียบปลา
ระวังปลาแล้วนั่นเข็มเข็มเข็มในวิ่งนั่นน่ะเออ
นี่ปูมันตัด ปู มันอัปเกรด
ไหนเอาไปใส่กับคุ
ปูมันอัปเกรดมึงบ่ย่านโจม
ไหน เออระวังหนีบนะนั่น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 หนีบหำหน่อยคนซะเนาะเอาลบปูลบปู อ่ะก่อนเสียบลาพาจากกันนะคะ อย่าลืมนะคะ กด ตรงไหนน้องโนกดตรงไหน หันมาดิหันมาดิกดตรงไหน
กดไลค์
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ อย่าพอกัน EP หน้านะคะ EP นี้เอาไว้สำนีซากรนะคะ เพราะว่านี่ค่ะ เลอะไปเบิดเลยนะคะ เจอกันนะจ๊ะ
เอาล่างวิ่งเลยเนี่ย
ฮะ
มันมีพลังหินไหมวะ
เออ โอเคค่ะ บ๊ายบายเปื่อนหมดแล้วไปล้างโตกันนะจ้า